สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธาน สุธรรมมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมพี่น้องครับวันนี้นะครับผมมี เทคทิคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของงานขัดสีนะครับซึ่งนะครับบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับวันนี้ขอมานำเสนอนะครับ วิธีขัดจบงานยังไงให้สวยเนียนกว่าเดิมนะครับก็คือการขัดสีเนี่ยเราจะขัดปรับแต่งพื้นผิว ปรับพื้นให้เม็ดแลกเกอร์มันเรียบเนียนสวยงามเท่ากันแล้วนะครับ แล้วก็ได้ความเงาระดับหนึ่งนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยอันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญขั้นตอนสุดท้ายเลยคือการขัดเก็บหน้างานนะครับขัดเก็บหน้างานตรงนี้อาจจะเป็นใบฟองน้ำหรือใบขนแกะหรือใบเดนิมใบอะไรก็ได้นะครับคือแต่ว่าในขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนใบนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับก็คือ ขั้นตอนการขัดน้ำ นะ ขัดเงาทำไมต้องมีการขัดน้ำด้วยมาเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับใบที่ใช้ตอนนี้คือใบเดนิมใบเดนิมก็คือใบผ้ายีนนะครับใบแบบนี้นะครับสังเกตนะครับมันจะมียาขัดติดอยู่ตรงหน้าใบ นะครับมันจะมียาขัดอยู่ตรงหน้าใบแล้วก็นี่วิธีวิธีการก็คือนะครับ เราจะใช้น้ำน้ำน้ำธรรมดานะครับน้ำก๊อกน้ำประปานี่แหละนะครับใส่กระปุกฟอกกี้มานะครับฉีดลงไปบนผ้า หรือใบขัดที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็พรมไปที่ชิ้นงานเพียงเล็กน้อย นะครับแล้วเราก็ขัดซ้ำเก็บในเที่ยวสุดท้ายนะครับตัวน้ำนะครับตัวน้ำมันจะทำละลายกับยาขัดที่ติดอยู่กับใบนะครับตัวน้ำมันจะทำยาขัดที่ติดอยู่กับใบแล้วมันก็จะช่วยปรับล้างหน้าสีของเราให้ใสสว่างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะขัดให้ดูนะครับว่าทำกันยังไงก็คือฉีดน้ำเข้าไปที่ใบแล้วก็ที่ชิ้นงานแล้วก็เริ่มขัดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดเป็นตัวอย่างนิดเดียวนะครับนิดเดียว การขัดนะครับ เราใช้รอบต่ำนะครับเราใช้รอบต่ำ นะครับเราจะเห็นว่าน้ำยาเริ่มแตกตัวออกมาให้เราใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องทายาซ้ำนะครับไม่ต้องทายาซ้ำเลย เราอาศัยเม็ดยาขัดอยู่ที่ติดอยู่กับหน้าใบอยู่แล้ว นะครับพอมันโดนละลายน้ำมันก็จะกลับตัวมาเป็นยาขัดให้เราใช้อีกครั้งหนึ่งหนึ่งนะครับช่วยประหยัดแต่ว่า ปัจจัยจริงๆอ่ะเราจะให้หน้าผิวสีของเราเนี่ยมันดูใสขึ้นนะครับ พวกรอยที่มีความแข็งกระด้าง ในการขัดเที่ยวก่อนๆนะครับ ขั้นตอนนี้จะลดรอยลึกๆพวกนั้นได้นะครับ มันจะเพิ่มความนุ่มให้กับยาขัดให้กับผิวงาน นะครับ น้ำก็ช่วยลด อุณหภูมิความร้อนกับชิ้นงานได้ดีด้วยนะครับ ก็คือการขัดสีเนี่ยเราชิ้นงานเราต้องอ่าถ้าเย็นได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ยิ่งชิ้นงานเย็นเท่าไหร่พื้นผิวจะยิ่งเงานะครับ น้ำก็ช่วยลดอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เพิ่มการแตกตัวของเม็ดยาขัด ให้ละเอียดขึ้น ขัดรอบอันนี้ผมใช้รอบ หนึ่งพัน นะครับ เป็นรอบช้า แล้วก็เดินช้าๆนะครับผม สลับซ้ายขวาครึ่งทับครึ่ง วางแผ่นให้เต็มใบนะครับ เดินด้วยความเร็วอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขัดให้เป็นหน้านะครับ ซ้ายขวาพอจบหน้าแล้วก็อาจจะขึ้นลง นะครับ ขึ้นลงสลับไปจนจบชิ้นงานนะครับ การขัดก็คือเราจะขัดให้จบเป็นหน้าหน้าไปนะครับ เราจะไม่ได้ขัดมั่ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จบก็คือยกน้ำหนักออกไม่กดแล้วนะครับ เราจะ หัวเฉลี่ยน้ำหนักเบาๆ เพื่อจะเกลี่ยหน้าให้มันใสอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือการเกลี่ยหน้าสุดท้ายนะครับ โอเค จบ ยกเครื่อง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอยกโทรศัพท์ออกไปส่องใกล้ๆ ขอผ้าก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ เช็ดคราบออกดู มันจะมีมันจะมีคราบยาขัดนะครับ สักครู่นะครับผม ผมไม่อยากตัดต่อนะครับ ผมไม่อยากตัดต่อให้มัน ขั้นตอนมันหายไปนะครับ ก็คืออยากทำให้ให้เห็นในขั้นตอนการทำงานจริง ๆนะครับ นี่ครับ ผิวที่ได้ อันนี้คือความใสของใบเดนิมแล้วก็ยาขัด ในขั้นตอนเดียวขั้นตอนแรกเท่านั้นนะครับ ผิวที่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ใสๆตัวตัวน้ำในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยทีเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีแล้วก็อยากให้พี่น้องน่ะ ที่ยังไม่เคยลองนะครับ เอาไปปรับปรุงทดลองใช้ได้นะครับ คือเราจะฉีดลง บนใบผ้าผ้าขัดเดนิมอย่างนี้ หรือใบขนแกะก็ได้ หรือใบฟองน้ำก็ได้นะครับ แต่ ขอให้จบด้วยน้ำนะครับ น้ำตัวนี้ไม่ใช่แบบนี้นะ คือเป็นน้ำ ธรรมดา น้ำปกติที่ผมใส่กระปุกฟอกกี้มาฉีดชโลมเพื่อให้มันสะดวกในการทำงานนะครับ นี่ผลงานออกมาเป็นแบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือวิธีการขัดสีขัดเงาของผม ประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้นะครับก็สนับสนุนโดยนะครับร้าน P T Shop นะครับประธานช็อปเป็นร้านใน Shopee หรือร้านช็อปเล็กๆของผมที่ขายอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีนะครับไม่ว่าจะเป็นยาขัดทินเนอร์แลกเกอร์กาพ่นสีนะครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อติดต่อได้นะครับกับ admin น้องเจนได้เลยนะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันนะครับเพื่อจะมีประโยชน์ กับพี่น้องที่อาจจะฝึกใหม่หรือพี่น้องที่กำลังหาเทคนิคใหม่ๆเพื่อผลงานที่พัฒนาและดี ไปข้างหน้านะครับคุณผู้ชมโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ